สวัสดีครับทุกคน ถ้าพูดถึงคู่จิ้นในวงการบันเทิงไทย เรามักจะเห็นเรื่องราวที่มาพร้อมกับกระแสความนิยมที่สูงขึ้น และบางครั้งก็จบลงเมื่อกระแสเริ่มจางไป แต่เรื่องราวของพีพีพิรชา และยูกิ เพ็ญผกา ไม่ใช่แบบนั้นครับ เพราะพวกเขาได้เขียนเรื่องราวบทใหม่ของคำว่าคู่จิ้น ด้วยการเปลี่ยนสถานะจากคู่จิ้นในฝัน สู่คู่จริงในชีวิตจริง วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงเส้นทางความรักของทั้งคู่ ที่เต็มไปด้วยเซอร์ไพรส์ตั้งแต่จุดเริ่มต้น การตัดสินใจที่เด็ดขาด และบทสรุปที่ทำให้แฟนๆ ทั่วประเทศต้องร่วมยินดี ย้อนกลับไปในช่วงที่ทั้งสองคนมีกระแสแรงในฐานะคู่จิ้น พวกเขาเป็นที่รู้จักจากค่ายเพลงไหทองคำเรคคอร์ด มีความสามารถด้านการร้องเพลง และเคมีที่เข้าขากันอย่างลงตัวบนเวที และในโซเชียลมีเดียทำให้แฟนๆ ต่างพากันจิ้น และชื่นชอบความสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็นอย่างมาก ทุกโมเมนต์ที่อยู่ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นงานอีเวนต์หรือคลิปสั้นๆ ก็เป็นที่พูดถึงในวงกว้าง และความนิยมนี้ก็เริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นหนึ่งในคู่จิ้นที่น่าจับตามองที่สุดในวงการเพลงลูกทุ่ง แต่แล้วก็เกิดเรื่องที่ทำให้แฟนๆ ต้องใจหาย ในตอนที่กระแสความจิ้นกำลังมาแรง พีพีได้ออกมาไลฟ์สดเพื่อพูดคุยกับแฟนคลับ ซึ่งในไลฟ์นั้นเขาได้พูดอย่างตรงไปตรงมาว่า ไม่ต้องการฝืนความรู้สึก และอยากรักษาสถานะความเป็นพี่น้องกับยูกิไว้ เพื่อไม่ให้เกิดความเสียใจในอนาคต เพราะความรู้สึกที่อยากให้แฟนๆ ได้เห็น อาจไม่ใช่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นจริง อย่างที่ทุกคนหวัง การตัดสินใจของพีพีในครั้งนั้นทำให้แฟนๆ ต่างใจหายและเสียดาย เพราะรู้สึกว่าความฝันที่ได้เห็นพวกเขารักกันต้องจบลง นี่คือสิ่งที่ทำให้เรื่องราวของทั้งคู่แตกต่างจากคู่อื่นครับ เพราะเราได้เห็นความจริงใจ และการให้เกียรติแฟนคลับของพีพีที่เลือกจะพูดความจริง แม้จะต้องแลกกับการทำให้แฟนๆ ผิดหวังก็ตาม แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะหลังจากนั้นไม่นานยูกิได้ออกมาโพสต์ข้อความที่เซอร์ไพรส์ทุกคน สิ่งที่พีพีพูดในตอนนั้นกลับกลายเป็นเหมือนการตั้งหลัก ก่อนที่เรื่องราวจะพลิกบทไปอย่างสิ้นเชิงครับ เพราะยูกิได้ออกมาโพสต์เปิดตัวอย่างเป็นทางการว่า เธอและพีพีกำลังคบหาดูใจกันแล้ว กลายเป็นความสุขและความยินดีอย่างท่วมท้นในหมู่แฟนคลับที่จากความผิดหวังในตอนแรก กลายเป็นความสมหวังและร่วมยินดีอย่างไม่มีเงื่อนไข เรื่องราวของพีพียูกิไม่ใช่แค่เป็นคู่จิ้นที่สานสัมพันธ์กันได้จริง แต่คือการที่คนสองคนสามารถใช้ความรู้สึกเป็นตัวนำทาง และการที่แฟนคลับให้ความเคารพในการตัดสินใจของพวกเขาอย่างแท้จริง การที่ยูกิกล้าที่จะเปิดเผยความสัมพันธ์ในครั้งนี้ แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจในความรู้สึกของทั้งคู่ และความกล้าหาญที่จะเดินหน้าในความสัมพันธ์นี้อย่างเปิดเผย ล่าสุด ทั้งคู่ได้ควงออกสื่อเป็นครั้งแรกในฐานะแฟนกัน และได้เปิดใจให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับความรักที่เกิดขึ้น ทุกคนจะได้เห็นถึงความสุขที่เปล่งประกายออกมาจากแววตาของทั้งคู่ และความรักที่มีให้กันอย่างชัดเจน ซึ่งเป็นบทสรุปที่สวยงามและเติมเต็มความฝันของแฟนคลับได้อย่างสมบูรณ์แบบ เรื่องราวของพีพี-ยูกิจึงเป็นบทเรียนที่สวยงามและแตกต่างครับ พวกเขาคือคู่จิ้นที่ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นจากบทบาทในละคร แต่เติบโตมาจากความรู้สึกที่แท้จริง และเส้นทางความรักของพวกเขาก็ถูกเปิดเผยต่อหน้าแฟนคลับในทุกช่วงเวลา ตั้งแต่เป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นคู่จิ้น ไปจนถึงการตัดสินใจครั้งสำคัญ และการเดินหน้าในฐานะคู่จริง แล้วคุณล่ะครับ เคยจิ้นคู่ไหนและสมหวังแบบนี้บ้างหรือเปล่า หรือรู้สึกอย่างไรกับความสัมพันธ์ของพีพี-ยูกิ ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ